สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมวันเสาร์นี้ก็จะเป็น playlist ประจำของวันเสาร์นะครับ ก็คือพระเกจิพระอรหันต์เป็น อี พี ที่สามร้อย เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ เป็นตอนที่ ยี่สิบเก้า ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ประวัติหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็กล่าวถึงต่อจากตอนที่แล้วนะครับ ในการที่พื้นฐานของ ก่อนที่จะมาฝึกมโนมยิทธินะให้สำเร็จได้ หรือว่าฝึก กรรมฐานให้สำเร็จได้เนี่ยก็จะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์เป็นขาหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนอีกขาหนึ่งก็เป็นการเคยได้คณิกะอุปจารสมาธิแล้ว ศีลห้านั้นก็เราเล่าๆกันมาจนถึงตอนที่ บอกว่าหลวงพ่อได้บอกนะครับว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมบอกนะครับ หลวงพ่อได้สอนไว้นะครับ ไม่ใช่ก็ผมสอน ผมก็อ่านตามหนังสือนี้เลยนะครับ ก็อธิบายตามหนังสือซึ่งเป็นคำสอนของหลวงพ่อต่อไปนะครับ ผลกรรมที่ได้ทำผิดศีลห้าข้อศีลห้านั้นนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นผู้ทรงศีลแล้วนะครับ ถ้าถ้าผิดเนี่ย เราต้องไปพยายามเป็นผู้ทรงศีลตลอดชีวิตนะครับ เพื่อให้ก้าวหน้าเจริญในธรรมนะครับ เมื่อได้ชดใช้กรรมนะครับที่ผิดศีลห้าข้อในนรกนะครับ ก็คือรับโทษที่ทำผิดแล้วเนี่ยเราจะต้องมาชดใช้เศษกรรมในขณะที่เป็นมนุษย์อีกด้วยนะครับ กรรมปาณาติบาตอย่างกรรมปาณาติบาตข้อที่หนึ่งนะครับ เวลามาเกิดนะครับ ได้แดนเกิดเป็นพ่อแม่ในมนุษย์ที่เป็นมนุษย์นะครับ อยู่เกิดมาเป็นภูมิมนุษย์นะครับ ในภูแดนเกิดของนรกนั้นไม่มีพ่อแม่นะครับ ดังนั้นพ่อแม่มีพระคุณมากนะครับ เศษกรรมชั่วที่จะเกิดในมนุษย์เนี่ยก็คืออย่างข้อที่หนึ่งนะครับหลวงพ่อก็บอกว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือทรมานสัตว์นั้นเป็นปัจจัยที่ทำให้อายุสั้น เพราะทำเขาไว้มากนะครับ ไม่ว่าจะ ป่วยไข้ไม่สบายร่างกายทุพพลภาพพิการนะครับ สุดแท้แต่กฎของกรรมนะครับ ไปจนถึงตายอายุเร็วนะครับ กรรมของการลักขโมยหลวงพ่อก็บอกไว้ว่า ไปยื้อแย่งเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของผู้อื่นจะเป็นเหตุให้ทรัพย์เสียหายจากก็คือตัวเราเมื่อมาใช้เศษกรรมนะครับ หลังจากที่ลงลงโทษในนรกมาเรียบร้อยเนี่ยก็จะ เกิดเหตุกับทรัพย์ของเรานะครับ ไฟไหม้บ้าง ลมพัดบ้าง น้ำท่วมบ้าง ขโมยลักขโมย นะครับ คนอื่นหยิบของไปบ้างนะครับ ก็จะเกิดความวิบัติแก่ทรัพย์ต้องเป็นคนยากจนแน่นอนครับ ทรัพย์มันหาเยอะจะหามาสู่ตนก็ได้ยาก แล้วก็ถูกทำลายทรัพย์ด้วยนะครับ หรือว่าถูกลักทรัพย์ไปด้วย ต่อไปข้อกาเมสุมิจฉาจารานะครับ ข้อที่สามเนี่ย พอเราไปละเมิดเนี่ย หลังจากรับโทษในนรกแล้วเนี่ย มาเกิดเป็นคนได้เนี่ย ก็จะมีคนที่อยู่ในปกครองที่ว่านอนสอนยากนะครับ มีลูกดื้อ แล้วก็ กรรมที่กล่าวโกหกนะครับ เราพูดจริงแต่ไม่มีใครอยากฟังนะครับ กรรมที่ดื่มโซดาก็จะทำให้โรคเป็นโรคบ้านะครับเป็นต้นคือจริงๆมันละเอียดกว่านี้และมีมากกว่านี้แต่หลวงพ่อก็ได้ เล่าให้ฟังบ้างในบางส่วนนะครับ ทีนี้ถ้าอาการห้าอย่างนี้เกิดอย่าไปโทษใครเพราะมันเป็นกรรมนะครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้ทรงรักษาศีลสามชั้นก็คือ ข้อหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ทำลายศีลด้วยตนเองนะครับเฉพาะข้อที่หนึ่งนะครับก็คืออ่าสมมติข้อที่หนึ่งเราก็ไม่ไปฆ่าสัตว์เองนะครับข้อสองเราไม่ยุยงบุคคลอื่นให้ทำลายศีลนะครับเราก็ไม่บอกให้คนอื่นไปฆ่าสัตว์ด้วยและข้อสาม จะไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ก็ พอเห็นคนอื่นเขาไปทำผิดก็ อย่ายินดีนะครับ เขาไปตบยุงตายเราก็ไม่ต้องไปยินดีเออยุงตายแล้ว ไม่ได้ ทีนี้อย่าง พระพุทธเจ้านี่เคยยินดีเมื่อมีคนไป รู้สึกจะไปตกปลาได้นะครับในชาดกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยกลายเป็น คนที่มีโรคเวียนศีรษะปวดศีรษะบ่อยนะครับ ในชาติสุดท้ายเหมือนกัน ในเรื่องศีลเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับถ้าศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ยสมาธิก็จะไม่เกิดไม่มีผลแน่นอนนะครับอันนี้ก็หมายถึงขั้นอัปปนานะครับสมาธินะครับ อย่างวันนี้ท่านฝึกมโนมยิทธิเนี่ยถ้าหากว่าศีลของท่านนะไม่ได้บริสุทธิ์มานะครับ หรือท่านไม่แน่ใจในความบริสุทธิ์ของศีลตนเองไม่ได้เป็นผู้ทรงศีลอย่างแท้จริงเนี่ย เวลาสมาทานศีลก็ขอให้ตั้งใจสมาทานด้วยความเคารพจริงๆว่าเราจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ทรงศีลตลอดชีวิต ถ้าหากท่านไม่มั่นใจในศีลพอไปถึงพระจุฬามณีเขาก็ไม่เปิดประตูให้เข้านะครับ เป็นต้นนะครับคือจิตระดับของจิตเนี่ยมันจะ ที่ศีลบริสุทธิ์มันไปถึงอยู่แล้วนะครับสวรรค์ชั้นที่หนึ่งสองเนี่ย เวลาเราเป็นสมาธิจิตมันจะไปปรากฏอยู่ข้างบนนั้นอยู่แล้วนะครับด้วยความเบาความละเอียดนะครับระดับศีลมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเฮ้ยระดับจิตมันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วมันก็ต้องอยู่ตรงนั้นแหละครับ จนกว่าเราจะออกจากสมาธิ ศีลนั้น ดีพอสมควรนะครับแต่ไม่มั่นใจ คือศีลพร่องทางจุฬามณีเขาก็ไม่เปิดประตูให้เข้าทำยังไงก็ไม่ให้เข้าถ้าเราไม่สามารถจะผ่านจุฬามณีไปได้ก็ไปที่อื่นไม่ได้นะครับเพราะเราจะไปโผล่ตรงนั้นแหละครับเวลาทำได้มโนมยิทธิหรือว่าเราจะไปสวรรค์เราจะไปโผล่ตรงนั้นก่อนเลยนะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ใดไม่มั่นใจในศีลท่านว่าที่ผ่านมาแล้วศีลจะดีพอไหมนะครับเวลาทำมาทานศีลก็ลองคิดว่าเวลานี้เราเป็นผู้บริสุทธิ์นับแต่เวลาสมาทานไปจน จากไปนะครับศีลที่ห้าที่เรามีโอกาสขาดใช่ไหมนะครับหลวงพ่อบอก ก็ก็ถ้าเรา ฆ่าใครเขาได้เล่าลักขโมยใครเขาเล่าไม่แน่นะอย่าไปล้วงกระเป๋าเขานะ เขาบอกว่าผมไม่ลักแต่ผมล้วงกระเป๋าอย่างเดียว ก็คือก็ท่านก็พูด เล่นกับเซากับ ผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ เป็นว่าทุกคนต้องถือศีลให้บริสุทธิ์ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเน้นย้ำนะครับว่าจะต้องมีศีลบริสุทธิ์ก่อนนะครับจะไป นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมฐานอะไรที่ท่านชอบนะครับก็ ถ้าไม่มีศีลบริสุทธิ์แล้วบอกว่าปฏิบัติได้ก็ไม่ <laughs> คนที่เขา ปฏิบัติได้จริงเขาไม่เชื่อนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีศีลบริสุทธิ์ก่อนนะครับเดินเข้าไปเนี่ยเขารู้แล้วว่าคนนี้จะปฏิบัติได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ ขอจบตอน ในเรื่องพื้นฐานนะครับว่าจะต้องมีศีลห้าก่อนจะปฏิบัติธรรม นะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถติดตามพระเกจิพระอรหันต์ในประวัติหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่กำลังสอนเรื่องมโนมยิทธิกันได้ต่อไปในวันเสาร์หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้ผู้อื่นได้ รับฟังเนื้อหานี้เช่นเดียวกันนะครับสวัสดีครับ